สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนครับมือนี้ผมนะครับแบงค์จึงมาทำการรีวิวนะครับน้ำหอมนะครับไม่ใช่แล้วนะคะ โอเค วันนี้ผมแบงค์นะครับกลับมาเจอเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมของผมในวันนี้จะเป็นน้ำหอมตัวดังในตำนานนะครับของ Calvin Klein นะครับนั่นก็คือรุ่นนี้ครับ ผมมีขวดจิ๋วนะครับวิ่งเอามาจากกระเป๋าได้ก็คือ Eternity for Men นะครับผมโอเค ผมก็หาข้อมูลมาในระดับหนึ่งแล้วสำหรับน้ำหอมตัวนี้แล้วก็ใช้มา หลายครั้งแล้วนะครับ ทดสอบดูทั้งแบบใช้แบบออกกำลังกายเอ่ยใช้แบบตั้งแต่เช้าจดเย็นเอ่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับน้ำหอม ETERNITY ของ Calvin Klein นะครับออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ พูดง่ายๆก็คือ น้ำหอมตัวนี้นะครับสามสิบปีแล้วเท่าอายุผมเลยนะ <laughs> แล้วเป็นเพื่อนกันนี่นะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งน้ำหอมของ Calvin Klein ตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าหนึ่งแหละผมว่าลูกคนทุกคนน่ะน่าจะรู้จักแล้วก็เคยเห็นนะครับแล้วก็หลายครั้งที่แบบว่าเขาจัดเซตน้ำหอมแบบ ลดราคาช่วงปีใหม่อ่ะไอตัวเนี้ยมักจะนำมาขายลดราคาเสมอๆนะครับในช็อปน้ำหอมนะครับผมมีความรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนะทำไมเขาถึงอยู่มาได้ถึงสามสิบปียังขายได้จนทุกวันนี้ก็เลยอยากจะนำมารีวิวแล้วพอได้ตัวเล็กๆจิ๋วๆนี้มาก็เลย นั่นแหละครับจัดมารีวิวกันครับโอเค สำหรับน้ำหอม Eternity for Men ของ Calvin Klein นะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่น aromatic นะครับมีความ citrus มีความ fresh spicy มีลาเวนเดอร์อ่าแล้วก็มี woody แล้วก็ herbal นะครับ herbal ก็คืออ่าสมุนไพรแล้วก็ white floral โอเค เดี๋ยวเรามารู้กับ top note กันดีกว่าครับ top note ของเขาโอ้ แอบตกใจเหมือนกันคือผมเคยอ่านแล้วแต่เห็นกี่ทีก็ยังตกใจอยู่ดีนะครับว่าทำไมแบบโน้ตของน้ำหอมตัวนี้มันเยอะมากขนาดนั้นทั้งที่ฉีดออกมาแล้วก็ มันก็รู้สึกเออมันก็หลายโน้ตแหละแต่ว่ามันก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ top note จะมีลาเวนเดอร์เลมอนเบอร์กามอตแมนดาริน orange นะครับส่วน middle note จะมี juniper berry ginseng coriander ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ geranium basil jasmine orange blossom lily แล้วก็ lily of the valley นะครับผมเออผมไปอ่านเจอวันนี้มันไม่ได้อ่านว่า Lily of the Valley เว้ยมันอ่านว่า Lily of the Valley นะ base note นะครับจะมี sandalwood มี vetiver มี musk มี Brazilian rosewood แล้วก็ amber นะครับ จากที่พูดมาเนี่ยหอมเนี่ยครับก็จะมีกลิ่นความสดชื่นมีความ citrus มีความไม้ไม้แล้วก็มีความดอกไม้ขาวอย่างที่เขาบอกแล้วก็มีความแบบ ผมพูดไม่ถูกอ่ะคือมันมีสมุนไพรจริงๆมันมันมีหลายอย่างมากเลยน้ำหอมกลิ่นนี้เพราะฉะนั้นที่เขาบอกลักษณะของน้ำหอมมานะครับมันก็ตรงตามที่เขาบอกแหละส่วนความว่า fresh and spicy ผมไม่รู้ว่ามันไป spicy กับอะไรอาจจะ coriander หรือเปล่ามันอาจจะมีความ spicy มาจากตรงนี้ก็ได้แล้วก็อาจจะมีความ spicy มาจาก basil ก็ได้นะครับโอเคสำหรับ Eternity for Men เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกรอบนึงครับซึ่งวันนี้ก็ฉีดมาจริงๆอ่ะเสื้อตัวนี้มันไม่ได้เหมาะกับน้ำหอมตัวนี้เลย <laughs> แต่ก็อ่ะมันก็สีแบบ ละมุนละมุนเนี่ยเนาะเพราะน้ำหอมมันละมุนละมุนครับ ผมจะแจะไว้ตรงนี้อุ้ยแจะวาซานแจะวาซานคือแจะมันดูโป๊ไงไม่รู้สำหรับผมอะเอาจริงๆนะทุกอย่างที่เขาบอกมามันเยอะมากพวกโน้ตต่างๆแต่ผมจะพูดในความรู้สึกจริงๆของผมจากใจที่แบบเคยใช้มานะครับ เปิดมาตอนแรกอะกลิ่นมันจะมีความ citrus ครับแล้วก็มีความเบอร์กามอตแหละอ่าใช่มีความ fresh มีความ aromatic แต่ที่ชัดเจนก็คือกลิ่นลาเวนเดอร์ครับคือลาเวนเดอร์นำเลยในความรู้สึกผมแบบลาเวนเดอร์แล้วก็เบอร์กามอตอ่ะเขาจะกลั้วกันมา ส่วนเลมอนเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่รองจากสองตัวนั้นมาครับแบบ อ่าเบอร์กามอตกลั้วมากับลาเวนเดอร์อันนี้ตีมาให้ชัดๆส่วนพวกกลิ่นส้มกลิ่นเลมอนเนี่ยจะกลั้วมาแบบเออเหมือนเป็นฐานรองให้กลิ่นพวกนั้นมันมีความมีมิติมากขึ้นนะครับกลิ่นส้มจริงๆก็มีนะแต่ฟึดแรกที่ออกมาผมมีความรู้สึกว่าเด่นๆเลยก็คือพวกเบอร์กามอตกับลาเวนเดอร์หลังจากนั้นนะครับกลิ่นต้นของเขาอ่ะจะอยู่ประมาณโอ้ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยกลิ่นต้นอยู่นานเหมือนกันนะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยคือบางน้ำหอมบางตัวนะครับกลิ่นต้นจะแบบสิบนาทีสิบห้านาทีแต่ไอ้ตัวนี้ก็คือกลิ่นต้นออกมา top note อ่ะประมาณสิบห้า ยี่สิบ สามสิบนาทีเลยในความรู้สึกผมนะครับแล้วพอมัน tone down มานะครับกลิ่นมันก็จะเริ่มอ่อนลงแต่ความอ่อนลงนั้นอ่ะ มันก็ยังจะมีมวลของลาเวนเดอร์อยู่คือความเป็นลาเวนเดอร์แล้วก็เบอร์กามอตเนี่ย ยังอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้หลงด้านนะอันนี้คือฉีดมาสักพักใหญ่ๆจะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ลาเวนเดอร์มันก็ยังมีอยู่แบบกลัวๆขึ้นมาแต่ว่า พวกส้มๆเนี่ยพวก mandarin orange เนี่ยผมว่าช่วงกลางๆเขาเริ่มไปแล้วนะครับจะเริ่มอ่อนลงหลังจากนั้น กลิ่น sage ที่ว่าเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอะคือถ้าไปเทียบกับอ่า Yves Saint Laurent Y E D P E D T เงี้ยไอ้พวกนั้นอะกลิ่น sage ยังจะชัดกว่านี้อีกนะครับ ส่วนความ jasmine ความ orange blossom ความลิลลี่ความดอกไม้เล็กๆสีขาวเนี่ย ผมว่าเขาตีความมากับความละมุนละมุนจริงๆผมฉีดใส่ตรงนี้เยอะมากเลยนะ ตลกไหมดมตรงเนี้ยตรงนี้ก็ได้วะ นะครับซึ่งมันจะแบบ มาแบบเบาๆมาแบบบางๆนะครับไอ้พวก middle note น่ะส่วน base note จากที่ผมใช้มาแล้วนะครับ ใช่ครับกลิ่นสุดท้ายอ่ะไอ้ตัวนี้จะมีความ woody สูงมากมีความ woody มีความมัสแต่ว่าไอ้กลิ่น base note กลิ่นสุดท้ายเนี่ยผมพูดเลยนะมันจะออกมานู่นหลังจากนี้ประมาณ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ราคาไม่สูงมากแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ติดทนในระดับที่น่าพอใจเลยครับ อืม แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกแบบดมแล้วก็อยากดมอีกอยู่ เออผมรู้สึกจริงๆอ่ะถ้าเขาบอกว่ามี patchouli เข้ามาผมก็อาจจะเชื่อก็ได้นะไม่รู้สิผมมีความรู้สึก patchouli patchouli ในนี้นะครับอาจจะเป็นกลิ่นของแบบ อะไรนะ เมล็ดผักชีเหรอเออก็ได้นะอืม เพราะฉะนั้นกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าเออเป็นกลิ่นที่ มีมิติในระดับหนึ่งก็คือด้วยความที่เขามีโน้ตหลายอันนะครับเพราะฉะนั้นพอฉีดมาแล้วความรู้สึกมันก็จะมีความแตกต่างบางทีอะผมดมไปครั้งแรกเบอร์กามอตว่ะดมไปดมมา ลาเวนเดอร์ว่ะอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่า บางทีก็จับทางเขาไม่ถูกอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นนั้นเขาจะตีขึ้นมาก่อนเดี๋ยวกลิ่นนี้เขาจะตีขึ้นมาก่อนเวลาที่เราดมแต่ละครั้งมันก็จะมีความแตกต่างกันแต่โดยรวมแล้วกลิ่นนี้พูดง่ายๆก็คือจะมีความลาเวนเดอร์มีความ citrus มีความเบอร์กามอตอย่างเงี้ยครับในความรู้สึกผมส่วนดอกไม้สีขาวผมไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นส่วนกลิ่น sage ผมไม่ได้รู้สึกเท่าไอตัว ยิฟแซงโรลองนะครับอันนี้ความรู้สึกผมนะแต่ไปฉีดกับคนอื่นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้เพราะว่าน้ำหอมกับเคมีแต่ละคนมันต่างกันนะครับ การกระจายตัวของน้ำหอมตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าเขากระจายตัวได้ดีเลยนะก็คือแบบกลิ่นอบอวลรอบๆตัวเราจริงๆน้ำหอมของ Calvin Klein ครับส่วนมากอะตระกูล CK ก็เหมือนกันนะพวก ซี เค วัน อะไรเงี้ยการกระจายตัวคือดีมากในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยการกระจายตัวอยู่ได้นานกับตระกูล ซี เค วัน นะผมรู้สึกอย่างนั้นอะ ซี เค วัน นี่ผมสื่อไปถึงพวก CK อ ซี เค บี อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะตัวเนี้ยจะมีความทนมากกว่าเพราะว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าติดตัวผมได้ประมาณ หกชั่วโมงขึ้นหลายคนมาฟังแต่ว่าหกชั่วโมงเฮ้ยแล้วว่ามันน้อยไปไม่นะครับตัวผมเป็นคนที่ดูดน้ำหอมก็คือแบบฉีดไปแล้วหายไปเลยอ่ะการที่มันอยู่กับผมได้ประมาณหกชั่วโมงขึ้นไปบวกตามแบบอากาศทั่วไปตามจำนวนการสเปรย์ผมถือว่าน้ำหอมตัวนี้ทนมากนะครับ แล้วผมรู้สึกว่า ผมชอบการที่เขามีความแบบลาเวนเดอร์กลั้วมากับเบอร์กามอตอ่ะเออมันคือสองกลิ่นที่ผมได้กลิ่นชัดๆจากตัวผมนะแล้วผมรู้สึกว่าแบบเป็นกลิ่นที่สบายนุ่มๆนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ สื่อถึงอะไรผมรู้สึกว่าสื่อถึงผู้ชายที่วัยทำงานแล้วผมมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับเด็กมัธยมไม่ได้เหมาะกับเด็ก มหาลัยต้นๆอ่ะจริงๆมหาลัยตอนต้นก็ได้แต่ว่าน่าจะเหมาะกับเด็กที่ดูเรียบร้อยหรือเป็นผู้ชายที่แบบสุขุมนุ่มลึกกับผู้ชายที่กระโตกกระตากเท่อะไรเงี้ยน่าจะไม่เหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะครับแต่ทั้งนี้บางคนเขาก็อยากจะมีน้ำหอมที่แบบว่า มาตัดกับบุคลิกของเขาอ่ะอ่าคุณเป็นคนเล่นๆคุณเป็นคนเฮฮาโจ๊กๆตลกเงี้ยคุณเป็นคนดูเจ้าชู้คุณอาจจะอาจฉีดน้ำหอมที่มันแบบทำให้คุณดูสุขุมขึ้นเวลาที่คุณจะไปงานน้ำหอมตัวนี้เหมาะสำหรับไปงานทางการได้ครับไปทำงานปกติได้ครับสเปรย์น้อยหน่อยแล้วกันเผื่อคนไม่ชอบกลิ่นพวกแบบเบอร์กามอตลาเวนเดอร์อาจจะมึนๆได้วันนี้ผมฉีดมาเยอะมากผมก็แอบมึนตัวเองอยู่นิดนึงนะ เออแล้วก็ เป็นน้ำหอมที่มีความผู้ชายครับน้ำหอมผู้ชายเลยผู้หญิงใช้ได้ไหมผมว่ามันก็มันก็ได้นะถ้าเป็นผู้หญิงแมนๆแต่ว่ามันมันน่าจะ หาความหวานมาตัดนิดนึงเนาะถ้าผู้หญิงจะใช้ก็อาจจะสเปรย์ตัวนี้แล้วก็ฉีดน้ำหอมหวานๆสักตัวหนึ่งให้เพิ่มความหวานขึ้นมานิดนึงนะครับจะได้ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นผู้ชายผู้ชายแล้วเป็นกลิ่นผู้ชายที่ไม่ใช่เด็กน้อยวัยใสไม่ใช่เด็กวัยรุ่นเป็นหนุ่มวัยทำงานผมมองอีกมุมนึงอะน้ำหอมกลิ่นนี้เป็นน้ำหอมกลิ่นแบบ ปาคะ ป๋ามีแบบรถยนต์ให้หนูหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูอยากได้ไอโฟนรุ่นใหม่อะป๋าในแง่นั้นนะครับ จริงๆผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นแบบคุณป๋า เออแต่จริงๆแล้วอะน้ำหอมกลิ่น ETERNITY ของ Line Calvin Klein นะครับเขาออกมาสำหรับ เขาตีความว่าเป็นน้ำหอมสำหรับเฮ้ยผู้ชายรักครอบครัวเป็นผู้ชายสะอาดสะอาดเป็นผู้ชายสุขุมนุ่มลึกซึ่งใช่ไหมใช่ครับตรงตามที่เขาบอกเป๊ะสุขุมนุ่มลึกเป็นผู้ชายสะอาดเป็นผู้ชายแบบใจดีเป็นผู้ชายรักครอบครัวใช่เลยครับเพราะฉะนั้นกลิ่นเนี้ยจะออกไปทางนั้นที่ผมพูดถึงป๋าไม่ได้หมายถึงความเจ้าชู้นะเว้ยหมายถึงว่าบุคลิกของคุณป๋าที่แบบ ป๋ามันมีหลายแบบอะป๋าแบบป๋าเลี้ยงหนูจ้าอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นป๋าแบบคุณพ่อของเราอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเนี่ยวันเกิดคุณพ่อผมอาจจะซื้อกลิ่นนี้ให้ก็ได้นะขวดใหญ่เพราะผมรู้สึกว่าเออมันน่าจะเหมาะกับผู้ชาย ที่เป็นคุณพ่ออะครับอืมแต่ไม่ใช่หมายความว่าคนที่อายุอ่ายี่สิบกลางหรือสามสิบต้นใช้แล้วจะแก่นะไม่ใช่นะครับแต่ว่าความเหมาะสมอะก็คือมันมันมันอยู่ได้หลายช่วงอายุแต่ว่าไม่ได้เหมาะกับเด็กแค่นั้นเองครับโอเค ผมคิดว่าผมก็พูดไปแทบจะหมดแล้วสำหรับน้ำหอมตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นขวดสวยๆให้ดูแล้วกันอันนี้มันมีขวดจิ๋วๆเล็กๆนะครับอืมอันนี้ผมได้มาจากแบบ เออเซ็ตน้ำหอมขวดเล็กๆของเขาแต่ว่าฝาไม่ค่อยดีเลย นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบน้ำหอมนี้กันน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่าซื้อไปให้ผู้ใหญ่ได้ซื้อไปให้คุณพ่อได้ซื้อไปให้เจ้านายได้นะครับเป็นกลิ่นที่ สุภาพ แต่อย่าซื้อให้เด็กโอเคปะเออวันนี้ผมแบงค์ขอไปแล้วนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ